ที่เห็นอยู่นี่นะครับคือแม่น้ำยม บริเวณหน้าวัดวังปาทูตำบลกำแพงดินอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับ
สวัสดีครับผมธนาทิพย์แก้วมณีนะครับหัวหน้าฝ่ายก่อสร้างชลประทาน ขนาดกลาง ที่สามนะครับฝ่ายก่อสร้างที่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็พาท่านผู้สื่อข่าวมาเยี่ยมชมโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำท่าแหนะครับตำบล สามงามไอ้ตำบลกำแพงดินอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ก้นแม่น้ำ แม่น้ำยมนะครับขณะนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นประตูระบายน้ำ ท่าแหที่อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างนะครับก็ได้พื้นที่รับประโยชน์ทั้งสิ้น แปดหมื่นหนึ่งพัน ไร่นะครับบริเวณนี้ครับในเขตตำบล กำแพงดิน แล้วก็ขึ้นไปทางด้านเหนือน้ำถึง วังอีทกนะครับตำบลวังอีทกนะครับอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก
ตรงรูๆนั่นนะพี่ต้องอธิบายหน่อย
ช่องช่องบันไดปลา
เห็นนี่คืออะไรครับพี่
คือต้องติดตั้งบันไดปลานะครับบันไดปลานี่เป็นตาม เป็นการให้ปลาได้เดินทางผ่านช่องเนี้ยเพื่อไปลงด้านท้ายน้ำ เพื่อให้วิถีชีวิตมันดำรงได้เหมือนเดิมนะครับเมื่อจากมีประตูน้ำมากั้นลำน้ำสายหลักนะครับ ตรงนี้จะช่องนี้จะต้องติดบานนะครับขนาด สองเมตรคูณสองเมตรตัวบันไดปลาก็เสร็จไปแล้วร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ